เอาสิพาพี่น้องมา สิพาพี่น้องมาปู่ศรีสุโธครับพี่น้องครับ แม่ย่าปทุมมา นี่คือหม่องเพิ่นอยู่คือหม่องนี้แท้ๆมาโอ้นี่อีเลีย
พยายามเน้นเรื่อง ความสงบ
กลัวมากอะไรสะพานปลาหักพี่น้องตกน้ำทั้งสามคนเลย
มาเอาตัวไหนก็ให้มา
เออ
แม่เกิดเป็น
เออ โอ้เป็นเดินนี่ครับพี่น้อง
เอาผู้หนึงผู้หนึงผู้หนึง เพิ่นให้เพิ่นให้คือกันเบิดแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
พี่
เพิ่นสิอยู่นี่
พี่กรณ์บอกเด้อ
เก็บแล้วเผื่อมัน โชคนะพี่เนาะ
ได้กลับมาสั่งสะพานทำกัน
เนาะ
แม่นกัน
สะพานคอนกรีตไม่เท่าไหร่หรอกพี่
ได้ ทางรางวัลที่หนึ่งกับ
คอนกรีตก็เอาเป็นแผ่นสีแข็งนะพี่
รางวัลที่หนึ่งกับที่พูดเราสาวน้อยมางานเนี่ยเพิ่นว่า เรา
หันถึงแล้ววันที่หนึ่ง
สะพานพ่อผมว่าอย่างดอกรางวัลเพราะให้เพิ่นได้ไง
ฮะหกดอกเลยพี่ ถูกเทียนเลยอ่ะพี่
ไป
ถูกเทียนตรงนี้เลยพี่
พี่กรณ์ล่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้าสาวน้อยมางั้นเลย
เอาไปไหวฉันก็ไหวอันนี้ขอน้ำกัน
นะ ไหวเลยพี่ไหวเลยขอ
นะ
อ๋อคือว่าสิบหก
สิบหก
พี่น้ำเย็นก่อน
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยนะไม่เย็นนะพี่เด้อ
ครับไม่เป็นไร
อ่ะ
ห้าหกเจ็ด
รักแค่นี้แค่นี้แค่นี้ก็ดีไป
แปด เก้า
อืม
ปลาอย่างเยอะเลยนะพี่เนี่ยแต่ว่ามันอาหารเม็ดมันหมดผมให้
เออ อ๋อ
สอง
ไม่เชื่อ
สามสี่
นี่ครับ ถือคนเดียวเหรอ
เอามาเอาน้ำกันเลยแหละ
ครับ
บอกเลิก
อ๋อขอบคุณ
เขาน้ำกันแต่ว่าเห็น
อืมไม่ไหวแล้ว
ขออันเดียว
เออเออ มาเราก็ต้องจุดนะ
เราเห็นขามมาแล้วบอกแล้วแหละหนึ่งสอง
ถ้า ถ้าอาหารเม็ดไม่หมดเดี๋ยวผมหวานให้พี่ดูปลานี่ผมอยากให้พี่เห็นเลยตะลึงเลย
สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด
ได้ดอก
เก้า หนึ่งสองสามสี่
มัน
ห้าหก
ที่ตรงนี้มันแปลกนะที่ว่ามันเป็นหยินหยางที่สังเกตไหม
เจ็ด แปด
ครับครับเออ
เก้าสิบสิบเอ็ด
คือ ใช่ไหม
สิบสองสิบ
เออเออ
นั่นแหละพลังงานเยอะมากเลยตรงนี้ผมกล้าพูดเลย
สามสิบสี่ สิบห้า ห้า
ผมก็ปัดไป ผมมาอยู่ตรงเนี้ย แปดปีพี่
สิบหก
เอออยู่ตรงนี้นะ
เออ แปดปีตั้งแต่ปู่ยังไม่ได้สร้างค่อยทำมาละมา
ปัดกวาดทำความสะอาดอยู่
อืม นี่ปัดกวาดทำความสะอาดทุกอย่าง
เออ
แต่จะมีปัญหาคือหน้าน้ำมาน้ำมันจะท่วม
หนึ่ง สอง สาม
เหรอ
สี่ ห้า
ทั่วหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หก
ท่วมถึง
เจ็ด
โอ้
แปด
รอยน้ำมาพี่เห็นไหมเนี่ยเป็นคราบยังเป็นคราบเลย
เก้า
อืมอืม
นี่ผมเพิ่งเข้ามาปัดได้สามวันวันนั้นผมเข้ามาปุ๊บฮานอยเข้าเก้าสองตรงตรงเปี้ยงเลยลำเดียวเลย
สอง
เออ
เก้าสองอืม ตรงเปี้ยงเลยเก้าสองด้วยฟันตัว
ทูบ
หนึ่งสอง
เดียวเก้าสองคน
ทูบกี่ดอก
สามสิบหก
สิบหก
สิบหกพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
หาตัดต้นไม้พลาดไปไหม
กล้องเห็นเลย
กูให้มาแล้วนะแสดงว่าให้
แสดงว่าให้
สำนีเด้อ ผมรับปากคือรับปาก
ตอนนี้กำลัง จุดธูปไหว้ปู่อยู่พี่น้อง
สะพานคอนกรีตให้ให้ได้รางวัลยังไงผมซื้อลอตเตอรี่มาหรือว่ามือแรงเนี่ย ลูกหลานเรียนว่าไกลก็ให้ไปเข้าฟันบอก บ่แม่นจุดนี้ จุดนี้ อันนี้ ฮ้อนเลย
อันนี้เสียบนี่
อืม
อย่างภาคเลยโอ้ยผมก็พาพวกพี่มาเก็บ
ซื้อว่าให้แบบนี้ ซื้อใบเดียวใช่ไหม
ไปเดียวครับ
ไปเนี้ย
ขอให้ถูก
ให้เสียงดีเสียงเด่นให้เสียงเสียงต่อไปครับ
ต้องต้องเลย
ฮะ
เต็งเต็ง
เสียงดีเสียงงาม
แล้ววันที่วันที่สองจะมาช่วยสั่งสะพานขามมัน
ขอพญาขอ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวสาวหน่อยมาก
แม่เสือสาว
งั้นเอาเงินมาสั่ง
ซอยสาวเราไปแพ้ต่อไปเสียงดีเสียงแหลม
สาวหน่อยมาก
เนาะ
งานหลวงปู่เลย
ครับ เสียงดีเสียงแหลม
เราสั่งพระ
เสียงเสียงไม่เจียมเจียมไปตลอดไป
แจ่มแจ้งแจ้ง
เนาะ
ขอให้คนหักคนหอมคนติดตาม
ครับตามที่ผมฟังกันแหละ
ได้มาไล่
เสียงแหลมเลย
เงินหลาย
เป็นพอไปยาลำเพื่อแต่เหรอเอาไงเนาะ เนาะ
ๆอืม
เป็นพอไปยาลำเพื่อแต่เนาะ
แม่
ไม่มีราชีลำเพื่อเลย
ของยาลำเพิ่นขาดแทนแบบนี้
เสียงแหลมเสียงเสียงดังต่อไปเด้อ คุณพอไปยา ครับ อีดี ไอ้เป็นซอยหัวซอยชั่ว มาเสียงเขาอยู่ ให้เสียงแหลมเสียงเย็นต่อไปเสียงเสียงต่อไป เป็นพอเป็นพญาลำเพิ่นไหม เนาะ ครับ
เป็นไฟหอน
หายากไปดิ ไอ้เพิ่นเป็นปฏิเสธเป็นพยานเล่นแต่ว่าเสียงเหลียบเสียง หอง ไอ้ยิ่งขึ้นไป ไอ้ผมนอนฟังเสียบเนี่ย เนาะ
แม่น
ครับ เสียงหวงเสียงหวาน
น้องใจไม่ขำเราก็อนุญาตให้ขำไม่เห็นแล้ว
เสียง
แล้วเราก็แห่ขำซ้ำนี่เด้
เสียงกลางวันไหมครับเสียงกลางวันไหม
ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันเลยนี่
แกก็แห่ขำเท่านี้
เสียงห้องกลางวันไหม
พักได้ไหมพี่กับพื้นก็ได้นะตรงนี้ก็ได้เพราะมัน แน่นไป
เอาอีกด้วยมาแล้วเอาอีกด้วยจะค้ำด้วย เสียงห้องเสียงเจียวเสียงเสียงหวานไหม เนาะ อืม ให้หมู่คนบ่ได้ฟังด้วย มันก็กินใจด้วย เสียงเหลี่ยมเสียงหวานเสียงแก้มเสียงกังวาน
ปู ปูสีสุโธเนี่ย
มันได้ยี
อันนี้ปู่อะไรพี่ชื่อ
ยียีกันไปครับ
นี่นะครับ ก็ปู่ท่านน้ำมูลนี่แหละ
อันนี้มน
อืม
เออคือให้มันมันแหลมกันไปเสียงมัน
ปูได้ป่ะครับเนี่ย
ปู่ท่านน้ำมูลครับ
หวาน
ปูธนมูล
ครับ
เสียงเจียมเจียมกันไป
ผมจะเรียกปู่ท่านน้ำมูล
เสียงทำผ้าผ้าเสียง
ตั้งใจมาเบิ่งล็อกให้
เสียงสูง
ลองใจ
ใช่พี่ แปลกอยู่นะพี่นะ
งามบันเตียง
เมื่อกี้เราฝืนข้ามแกถ้าข้าม
อืม
บันเตียงไว้
คนถอย
เออ
ไม่ได้ฝืนจะมาดูแกนะ
ไอ้ไอ้แต่ก่อนเนี่ยองค์นี้แหละอยู่ใต้ต้นโพนู่น ใต้จมอยู่ในน้ำนู่นผมน่ะเป็นคนลากขึ้นมาคนเดียวมาไว้นี่ก่อน ผมยัง ยังทำจะเอาทำแท่นอยู่แต่ว่าผมทำข้างบนให้มันเดียวก่อน แต่วันนั้นเนี่ยที่ผมได้เก้าสองแน่นอนตรงนี้ ผมเอาตรงนี้เลยตรงเปี้ยงเลย คนที่ที่ที่ตามผมเขาก็ถูกกัน
อยู่ต่อไป
แก
ต่อไปเนี้ย
แกแกอยู่นี่อยู่แล้วอยู่
ยังนี่ว่าว่า
อยู่ในน้ำเลย
แล้วอยู่
ว่าเกิด
ครับ
มองไปทอหรือว่าคือ
แกแก
เนี่ย
เรามาสร้าง
ว่ายังไงในโจ
แกอยู่นี่อยู่แรกอยู่แล้วเลย
พออะไรกันในวงการบันเทิงได้ว่าไง
อยู่ในน้ำ ผมเพิ่งเอาขึ้นครับ
ดินแก
ผมเพิ่งเอาขึ้นปีนี้เพราะว่าแต่ก่อนจมอยู่ตรงต้นโพตรงด้านนู้นนะ
เพิ่นดีเลยว่าในของเธอยอมรับอยู่ เสียงเนี่ยโอ้ย
ทีนี้จะเหลือแต่เสียนที่เห็นนะครับโผล่ขึ้นพ้นน้ำแค่นี้
งามพอมาแจ้งเสียง
ผมก็เลย ลากขึ้นมาคนเดียวแต่ว่าตอนลากผมก็บอกว่าขอให้ผมมาขึ้นนะผมลากขึ้นมาได้แค่นี้พี่
พอมาแจ้งไว้
แต่ยกไม่ขึ้นเหมือนกันนะคนเดียวนะผมบอกเลยแต่ว่านั้นก็ลุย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 ขึ้นมาเลยแต่ก็ เหมือนจะอยู่แค่นี้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาตั้งตรงนี้
สามหนึ่งหก
ศาลแกอยู่นี่
ใช่น่าจะเอามาให้
อยากสร้างศาลแกไว้นี่
สามหนึ่งหก เออ
เห็นไหม
บางคนเข้ามาเนี่ยจะกิ้งเลยตรงนี้
โอ้ยเป๋าหอยตกลงไปที่ทางแล้ว
อืมมาแล้ว
เนี่ย
ผมก็ลูก
พี่
ปู่
พี่เชื่อไหมครับ ทำไมสะพานพังวันนี้ ผมจะอธิบายพี่ฟัง
ว่า
คือเรื่องของเรื่องน่ะ วันที่สิบสาม คือวัน อาทิตย์จะถึงนี้มันจะมีกลุ่มหนึ่งคือขอผมเนี่ยให้ผมมาขอกับปู่ให้วันที่สิบสาม คือนัดกันแล้วว่าวันที่สิบสามเนี่ยจะมาเอาหวยกับปู่ที่นี่ สุดท้ายวันนี้สะพานพังแล้ว
เออ
แสดงว่าไม่ให้
เออ
อืม
พี่เชื่อผมไหม
แล้วก็มาให้มาให้
จบ
เรานี่แหละอัน
มา
เออ
นี้แหละเราเนี่ย
อันนี้ผมพูดเลยอันนี้ผมพูดเรื่องจริงผมสามารถต่อโทรศัพท์ให้คุยกับเขาได้เลย
เออ
แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรูปวันสะพานพังแล้วตอนนี้คือหมดสิทธิ์คือเหมือนแกไม่ให้พวกนั้น
เออ
อืม
แล้วเราตกสามคนสามสิบคนอ่ะตก
เออ เออ
แล้วก็
คือคืออันเนี้ยทำทำไมถึงอย่างนี้ปกติเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้มากวาดเพิ่งมากวาดเมื่อสามสี่วันที่แล้ววันผมมาเข้ามาวันแรกผมก็ได้เก้าสองไปเลยกวาดคือวันนั้นอ่ะมันมันพี่เข้าใจเนาะคือมันไม่ได้กวาดน้ำน้ำท่วมมันก็เนี่ยเศษใบมงใบไม้เนี่ย เนี่ยเพิ่งมากวาดได้สามสี่วันนี้เอง
น่าอยู่เนาะ
อืม
เป็นเกาะ
เป็นเกาะ
เกาะนี่ก็คือเกาะอัตโนมัติเลยบ่
เป็นอัตโนมัติครับพี่น้ำรอบเลยมันจะเป็นยินหยางเลยพี่
อืมอืมอืม
เป็นตัวเอสนะนะพี่นะ
ครับ
ผมเคยมานอนที่นี่เคยนอน
เฮ็ดงามเลยเฮ็ดงามละ
เคยนอน
เฮ็ดงามดีจังบ่คือ
บ้านอยู่แถวนี้เลยใช่ไหม
ผมอยู่ในเมืองอยู่นะพี่
ที่ไปจังหวัดมาฟังนี่
อยู่แถวโรงเรียนบุญวัฒนาที่เขายิงกันตายที่เทอร์มินอลนั่นน่ะ
เฮ็ดงามเลยจ้ะอยู่ เฮ็ดงามไม่ได้จ้ะอยู่ ยอมรับยอมยอมรับ
เจ็บมากไหมพี่นะพี่
ยอมรับ
เย็บสองหมองแล้วเปีย
เฮ็ดงาม
อืมเนาะเอาแขนลงพอดีเนาะพี่เนาะ
เฮ็ดงามเลย
แต่ดีนะไม่ไม่โดนใน
เฮ็ดรับเลย
ตะปูพี่ว่าไหมเออตะปูไม่ยาวมากเลย อืม
เฮ็ดงาม
เอาน้ำก่อนด้วยพี่นะ เอาละในเมื่อมาขนาดนี้แล้วก็ต้องให้โชคเลยหยิบลอตเตอรี่เลย
เอาละมาหอดแล้ว
แม่น
เฮ็ดงามเลย
อันนี้พี่ขอหวยใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะจิ้มกับพี่พวกพี่ด้วยผมผมก็จะไม่ไม่ขอไม่อะไรแล้วผมก็คือวันที่สิบสามก็ปฏิเสธเลยคือไม่ได้แล้วคือไม่ได้แล้วสะพานห่างแล้ว
อืม
เหมือนเหมือน เชื่อไหมพี่เห็นไหม
ใช่ใช่
มันมีเหตุนะผมบอกตรง ไปกลุ่มนี้
แล้วขอขามผมก็บอกปืนขามเอ้าให้ผมขามให้ผมขามมาเบิ่งดูคือขามกันนะ
น่าจะข่อยย่างก็ข่อยย่างสิขามจะมาหอดเลยบัดนี้เมื่อนั้นกลับไปเอายังค่อยกลับไปโฮมกันครับ
ก็นั่นแหละแล้วเขาไปขามขอขาม
เนาะกลับไปโฮมกันสาม
ผมเดินเข้ามาของผมคนเดียวเลยเนาะผมก็เดินเข้ามาเฉย
ข่อยว่ามันสิพังบ่ยับกลับไปสามคนไปหอดแล้วกันสามคนไปอยู่กลางๆแล้วตกลงกันพร้อมกันเลยแม่นเนาะ
<laughs>
ผมว่าย่างข่อยย่างมาหอดกลาง
ก็
อาสารคลิปโอ้โหคลิป
แล้วเนาะ
ลองมา
อืม
อ่ะคลิปนี้ไว้สนิทน้องฟันเป็นที่คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเอฟ
สั่งฐาน แล้วเขาจมสองคนขึ้นเนี่ย
ซี ที่ติดตาม
บรรยากาศดีเป็นอย่าง
เขาติดเลขเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กด
บรรยากาศดี
เอาแม่พี่ยกขึ้นมาให้ผมหน่อยผมจะเอาขึ้นอยู่แต่แต่ก่อนอยู่ใต้ต้นโพนั่นนะพระนะ
Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ
เอา
มา
ผมผมยกขึ้นมานะผมได้
ไฟหน้าการยกยก
บอเจ้านะมาน้ำคอยเนี่ยไม่ได้โซ่ของ
แค่นั้น เอามาเอาเอาคนนี้มาตั้งตรงนี้ก่อนก็ได้
เมื่อไหร่มาตั้งอ่ะ
หรือ หรือว่าเป็นไปได้เอาขึ้นไปตรงแคร่ก่อนก็ได้
ลองบ้างเนี่ยเอา หาเราให้โชคเนี่ยเอา
ที่จะได้ไหมเพราะว่าผมเอาขึ้นมาจากต้นโพนะ
นะ ลองมึง
ถ้าเรายอมเราให้โชคเนี่ยเรา
จมอยู่ในน้ำนะพระพุทธรูปตรง
โอ้
คือเรา
นี้นะผมกล้าพูดเลยลอง
นะ
เรา
โอ้
ถามคนในบ้านดูด้วยทำ
พรให้เบาเนี่ย
ให้น้ำท่วมสิ
ไม่เชื่อผม
เออเราพรให้เบาเนี่ย
เหรอ
อืม
ผมเอายกขึ้นมาคนเดียวแต่ผมได้แค่นี้นี่นะ
เอายกขึ้นมาให้เบาเร็วๆเอาเพิ่นขึ้นไปไว้
เอ้ เอาลองยกกันนะเอาเอา
ผมจะเอาหลวงพ่อขึ้นไปยุ่งถึง
แมน
หลวงพ่อถอนให้ผมเบาเด้อ
เออ
เอายกมา
เอากันนะเอา
โอ้ปื้อขึ้นนะ บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
ผมแต่ว่าผมเอาขึ้นนะคนเดียวนะผมเอาขึ้นมาจากใต้ต้นโพคนเดียวถามใคร
ลอง เราเอาขึ้นผู้เดียวเด้
โอ้
ก็ได้เลยอืม
หลวงพ่อ
กันน้ำด้วยเนาะ
ฮะ
เอาไหม
กันน้ำด้วยเนาะ เอา
บ่ได้เลยบ่ได้
หลวงปู่จะขึ้นมา
ผมจะเอาคืน
ทั้งทั้งพี่บ่
หลวงพ่อถอน
เออ ขึ้น
ให้ลูกหลานจมเบาๆ
เสี่ยวมาอยู่สูงสูงบ่ให้
เดี๋ยวมาสูงมาให้อยู่ใกล้น้ำ
น้ำท่วมน้ำ ขังอีกเออ
ไม่อยู่ที่น้ำ
บ่ได้
เออได้ได้แล้วเด้
ได้
ได้แล้วเงือกแล้วเงือกแล้ว
ได้ เนี่ย
นั่นน่ะ
เนี่ย
มา
เนี่ย
ก็จริงเอา
นั่นน่ะ
เนี่ย
เรือบ่รู้หันปูมาไปสิอุ้ม
ว่ามาจริงไหม
มึงนั่นยกสองคนว่าติงเอายก
ไว้ในแห้งมาคาได้บ่สิเลยเว้ย
เออเอา
เข้ามาเข้ามากำลังไฟได้แห้งมาคาได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพญาสิหมื่นเดี๋ยวพญาหมื่น
หลวงพ่อครับ เอาได้ครับ
พญาสิหมื่นเนี่ยเฝ้า
โอ้บ่ได้คือบ่ได้
เปลี่ยนผู้ใหม่เนี่ยก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ก่อนให้เนี่ยก่อนให้เนี่ยก่อน
นี่ เดี๋ยว
มา
บ่บ่ได้ว่าเจ๊
อ่าสู่หลวงปู่
อืม
เราเราอันนั้น
ตาได้โซ่ได้ลาบ
บ่ได้ขึ้นนักแถว
เออเอา
ให้ลูกหลานอุ้มขึ้นเด้
พี่ที่ยกขึ้นผมจะได้
เอาเดี๋ยว
อถ้ามี
โชคลาภ
ให้ลูกหลานนะ
โซ่มีลาบ
เอาเอา
เอาจายุ
ผมอันนี้ผมเอาขึ้นคนเดียวจริงๆผมถามใครก็ได้
ที่ก่อนนั่น
เอา
อืม
เอา
นั่น
อืม
เอาอุ้มอุ้ม
เอาอุ้มอุ้มมาอุ้มมา
บอ
เออถ้าได้โซ่ได้ลาบโอ
เออ้นั่นโอ้ย
มันขึ้นนักแถว
เอา
บ่หนักครับ
บ่หนักหรอกนั่น
บ่หนักเลย
โอ้
นั่น
เนี่ย
เอาขอนิมนต์หลวงพ่อเด้อเจ้าค่ะ
เออ เออถ้ามีโซ่ไม่ลาบก็ขึ้นไป
เอาน่ะ
เอาเอา
เลยหลวง
อ้าว
เอา
ปู่เอ้ย
นั่นนั่น
แต่ผมได้ส่งได้รับผมเดี๋ยวหลวงพ่อไม่ต้องดึง
เออไป
โอเคครับ
นั่นเอานั่น
เอานี่ก่อนเนาะพี่เนาะหน้านี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนะ
อืม เออกำลังไงลมใหม่ก็แล้ว
เอานี่เดี๋ยวเนาะพี่ตรงต้นไม้
ต้นไม้เนี่ยเอาต้นไม้เลย
เอาพิงกับต้นไม้เลยพิงไว้กับต้นไม้เลย
เอาโอเคครับ
เออนั่น
หลวงพ่อเด้อ
อืมหันไปนั่งหันหน้าไปหุ่น
ปาดงัดลงหนึ่งงัดบ่ได้
อืม
เอาไปเลยหนักเลย
บอกแล้วนี่เราก็ให้เบา
แต่เพราะว่าผมเอาลากขึ้นคนเดียวนะ
เออ
ตอนมานะ
นี่แหละว่าขึ้นเนื้อนี่
บ่ขึ้นเด้อครับ
นักครับคนนี้แม่นเพิ่นอยู่นี่แล้ว
อืม
เว้ยว่ากำลังภายในสุดยอดภายในเลยนะภายในภายในเนี่ย
แต่ผมคนเดียวนะตอนที่ผมมาสาธุสาธุหลวงพ่อ
อืม สาธุ
เดี๋ยวถ้าหาเงินทำสะพานได้หาพวกไม้หินอ่อนเนี่ยนะพี่ตรงกลางแล้วเออตั้งก่อน
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
พอได้แค่นะ
พอขึ้นมาแล้ว
เอาให้
เปิดเวลาเด้อ
กลับ กราบปูนไหม
ขอให้ได้โชคกันพี่วันนี้
มันนางไม่จมมาขึ้นไหม
โอ้
แปลกนะ
เรางงเลยเนี่ย
นะครับ
จมมาขึ้นเลยว่ะเอา
โอ้พอน่าเสร็จเอาที่ก่อนก็งัด
เหมือน เหมือนหาคนมาช่วยยกนี่ตั้งนานแล้วก็ไม่มีใคร
อืม
ว่าจริงเลยว่าจริงเลยไหมเหรอ
เข้ามา พี่เชื่อไหม
เออ
พอดีเขาขอมาพอดีแล้ว
เออ
ยังว่าจริง
จังหวะผมผม
เราลองปุ๊บ
เออโอ้คนชิงลุก
ก็ปกติผมกลับแล้วอยู่ดีๆ
เราเลือกคนเข่าดิ
พี่น้อง
ไม่อยู่ดีๆผมผมก็นั่งอยู่
อืม
เบิ้ง
ปกติผมก็ขับรถกลับแล้วผมนั่งอยู่ข้างบน
คนชิงลุก
ตามกินข่อยบ่คนที่หลง
เฉยๆเลยผมก็นั่งเหมือนนั่งรอน่ะ
ไม่พี่ดูนี่
เออ
อืม
ครับ
ว่าจริงไหม
มาสิเหรอ
เพราะว่าผมเนี่ย
รักใครดิ
ว่ามันหนักว่ากำลังดีคืออะไรคนว่าเนี่ย
ก็ผมมาคนเดียวผมลากขึ้นนะพี่
ฮะ
มาจากนั่นติ
เออผมหารูปเก่าให้ดูได้เพราะว่าอยู่ตรงนู้นเลยอยู่ในน้ำเลย
เออ
น้ำพัดแล้วเนาะลูก
พี่ดูตรงคอเห็นไหมน้ำจมน้ำอยู่
อืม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 
ยอมเหรอยอมเหรอว่าไปไหนกำลังดีอยู่
แล้วมันนั่นน่ะงัดขึ้นนะ
ดีดี ดีดี
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้
ยอมเหรอยอมเหรอกำลัง
ส่ำนี้พี่น้องพรแม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL
แต่มันหนักอยู่
มื้อนี้ได้มากราบปู่กราบปู่ปู่อะไรก็พี่
คนสูกแล้วคนขึ้นมาแล้ว
ปูธนามูล
ให้
ปูนธนปู่ธนมูลครับพี่น้องครับ
พอเด้อผมทำมาหากิน
นาคราช
นาคราชปู่
ของปู
ผมมาซื้อลอตเตอรี่คักๆก็ให้
ธนมูลนาคราชเด้อนะครับ
เราถึงแค่ติดนี่ไง
ผมซื้อเดี๋ยวผมจะมาสั่งฐาน ผมสาบานเลย
อืม
มาซื้อลอตเตอรี่ครับมาซื้อมาซื้อเลยจะได้ว่าไม่
อันนี้คือ ธรรมชาติล้วนๆนะพี่เราไม่ได้แต่งเติมไม่ได้อะไรเลยคือสีของเพื่อนที่จมอยู่ในน้ำ
อายุดีมีแฮง นี่ก็มาซื้อ
อืมแม่นๆ
นักอีหลีโยมว่าจริงไหมเหรอไปได้กำลังหมดแล้วดิ
ก็บ่ติงเลยเนาะมันอยู่กับ
ดวงแหละ
ว่าแต่ว่า
ดวงนำ
พี่เนาะ
จริงไปได้หมดแล้ว
นำบุญ
ผมก็คิด
แกผม
วาสนานำ
ว่าอย่างนั้นปกติผมก็
คิดว่าดวงแกให้แหละให้เข้ามาแค่เนี้ย
จะกลับบ้านนะ
เออ
ผมก็จะกลับบ้านแต่ว่าผมก็ไม่กลับอ่ะผมก็
ครับ
แล้วเอ้า
รอนั่งรอ